อยากให้เขานอน
นอนลงมาหาให้เขายืนก่อนยืนก่อน
ผมเชือกยัง
แล้ว อย่าทำเชือกแบบนั้นปล่อยปล่อยนอนลง
นี่กับนี่
นอนลง
โอเค ลอยมา
เอาหัวขึ้น
พอเราสื่อสารภาษาไทยกับแกไม่รู้เรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมเรา ตอนนี้ทีมของ
สาวสาวสาว
เอาหัวขึ้นหัวขึ้น
นั่นแหละลุง สาวสาว
ให้เขายืนก่อนครับให้เขายืนก่อน เริ่ม
เดี๋ยวเขาไปตั้งหลักกับคุณลุง นิดนึงนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะก้น
ถามผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่กันเนี่ย ลูกน้อง ตัวเล็กเนี่ย อยู่กับผมบนรถ
กูเจอปลาเจ้าก็เลี้ยงเลี้ยงเนาะนี่แต่ว่าเรากูเจอมาเจ้าหนาเลี้ยงอย่างแล้วไหนอันนี้มันไม่แหงหามันไม่แหงอ่ะ
ให้เขาไปเถอะ
ไม่ต้องรีบนะครับค่อย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนนั่งก่อนนั่งพักก่อน นั่งพักก่อน
กี่โมงกี่โมงแล้ว
มา
โดนบาดเหรอ
โดนอันนี้โดนแก้วบาดหรือโดนอะไร
เขานั่งตรงนี้
ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โอเค ตอนนี้ทีม กู้ภัยของมูลนิธิตำเกาะ ผสมผสานกับ อยู่ในช่วงระหว่างลำเลียง เป็นสูงวัย2รายนะครับแล้วก็เป็นวัยกลางคนหญิง1รายนะครับ ออกมานะครับ จากในตัวบ้านออกสู่ ด้านนอกนะครับผมแล้วก็ส่วนในช่วงของตรงฝั่งนี้นะครับเป็นบ้านที่เอาออกมาสักครู่หนึ่งนะครับ
โอเคโอเคสังกะสีทั้งนั้นเลยนะสังกะสี
โอ้เป็นง่ายเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเชือกนี่เป็นหลัก นี่ถ่ายดีเราเชือกนี่น้ำมองครับ ยายรอแป๊บนึงนะครับ
ข้ามไงวะพี่ ต้องเชือกลายนะ ใช่ไหม
ขวามาขวามาพุ่งเก้า